ทำโทษด้วยการทำเสียงตึงใส่เขาไปแล้วไง
ลงมาก่อนไอ้อ้วน
แล้วก็ประชดประชันใส่เขาด้วย
ไอตัวเล็กลงมา ไอตัวเหม็นลงมา ตัวเล็กตัวเหม็นลงมา
เป็นเขามันก็ได้แค่นี้แหละ
เอากำลังจะถ่ายรูปไปว่าเรามือลงอะ
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。
ฮัลโหล
อะไร
เธออยู่ไหนอ่ะ
ทำไม
เธออยู่ไหน
ทำไม
อยากไปหาคิดถึง ว่าอยู่ไหน
อยู่ในพุ่มอ่ะ
ว่าไม่เอาแบบนี้อยู่ไหน
อยู่ในพุ่ม
ที่รักอยู่ไหน
อยู่ในพุ่ม พุ่มนั้นอะพุ่มที่เธอทิ้งเขาอะ เคปะ
ที่รักคิดถึงอ่ะ ที่รักอยู่ไหน
คิดถึงอะไร
เธออยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนเขา
ก็อยู่ในพุ่มที่เธอทิ้งเขาไง
ไม่เห็นมีเลยเขามาดูแล้ว
แถวนั้นอะ
โกหกเขาเหรอ
อืมโกหกโกหกว่าขึ้นรถแล้วอะ
ไม่เป็นไรถ้าที่รักไม่อยากคุยเขาไม่คุยเดี๋ยวที่รักโอเคค่อยคุยกันก็ได้ โอเคไหม
อืม
อืมเขาผิดเองเขาขอโทษนะ
อะไรเขาแกล้งเล่นเอาแคปมาให้เขาเลย
อะไร
ไอไอตัวเหม็นเอาแคปมาให้เขาเลยเดี๋ยวเขาส่งโลให้ เขารอช่างอยู่
เพราะ ความรู้สึกเขามันเป็นเรื่องตลกเหรอ
ใช่ตลกมากมะหนีเขาลงรถอะ แล้วเขาก็ต้องแบบ พะวงแบบความคิดถึงเธอเพราะว่าเธอหนีเขาลงรถเธอตลกมากปะ
ขอโทษแล้วกัน
เอาแคปมาเลยแล้วเขาจะหายโกรธไอตัวเหม็น
ที่เป็นเขามันเป็นแบบนี้อ่ะ
ไอตัวเหม็น เฮ้ย เชี่ยนิ้วรัวจัด
เขารัก
<laughs> ขอโทษที่ให้รอนานค่ะสวัสดีค่ะ
เอาชิบหายขี้ขวาค้างไอ้สัตว์
กระเป๋าเบอร์เจ็ดสิบห้าค่ะ
เท่าไหร่ครับกองดูไว้
อ่าสี่ร้อยห้า ขอบคุณค่ะ
คนนึงนะ ใส่ยางด้วยได้ป่ะครับ
ได้ค่ะ ใส่ยางเส้นหนึ่งเนาะ
ไม่แน่ใจครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้ค่ะ เอ่อ นอกเมืองหลิวเออไม่มีค่ะ มีแต่ที่ X ไว้ อันนั้นคือนอกเมืองหมดเลยค่ะ
ลงมานี่
กระเป๋าเนี่ยอะไร
ห้าสามศูนย์ไม่ใช่ไปเปลี่ยนแคปมานะ ไปเก็บรถ
ไม่ไปอะ
ไปเก็บรถแลน แลนแดงเดี๋ยวเขาไปรับ ชั้นชั้นแรก
ไม่ไปแล้ว
อะไรนะ
ไม่ไปแล้ว
ทำไมไม่ไป
เดี๋ยวไปเขาก็ทิ้งเธออีก
เราจะทิ้งเขาทำไมอ่ะ
เอ่อถ้ามันเกินสามนาทีหรือยังอะ
อยากเหรอ
ก็เพราะว่าเขามันไม่ดีไง
ไม่เพราะว่าเธอตัวเหม็น
เพราะว่าเขาตัวเหม็นเธอก็ไปคนเดียวแล้วกัน
แต่เขาชอบคนตัวเหม็น แต่เขาชอบคนตัวเหม็น
เอ่ออีกสี่ร้อยค่ะ กระเป๋าเบอร์เจ็ดสิบห้าค่ะคุณลูกค้า ขอบคุณค่ะ
ไอตัวเหม็นลงรถมา มาทำโทษก่อนดิลงมาดิ ตัวเหม็น
ทำโทษอะไร
ตัวตัวเหม็นลงรถมาให้เขาทำโทษก่อน
ทำโทษอะไร
ลงมาก่อน
เธอก็ทำโทษด้วยการทำเสียงปืนใส่เขาไปแล้วไง
ลงมาก่อนไอ้อ้วน
แล้วก็ประชดประชันใส่เขาด้วย
ไอ้ตัวเล็กลงมา ไอ้ตัวเหม็นลงมา ตัวเล็กตัวเหม็นลงมา
เป็นเขามันก็ได้แค่นี้แหละ
ฮะ เธออย่าตัดพ้อที่รักลงมา ชอบเหม็นเฉยๆครับไม่ชอบเปรี้ยวที่รักลงมา
ก็ขอโทษแล้วกันให้เขาดีได้แค่นี้
ใจเขาเอาปืนยิงนะ อ้วนลงมาเขาจะร้องไห้แล้วนะนี่เธอเป็นคนทิ้งเขาก่อนนะ แต่เธอกลับงอนเขาอะนะ
แต่เขาขอโทษเธอแล้วเขาก็ไปโดนเบลลี่ฆ่าตายไม่รู้แล้วทำไมเธอพูดแบบนี้อ่ะ
แล้วใครให้ทิ้งเขาอะถ้าไม่ทิ้งเขาก็ไม่โดนเวลลี่ฆ่าตายหรอก
ก็เพราะว่าเป็นเขามันก็เลยผิดไง
เธออย่าดราม่าไอ้ตัวเล็กตัวเหม็นลงมา เร็วไอ้ตุ้ยนุ้ยเหม็น มาเร็วไอ้แก้มตุ้ย ลงมานี่ ไอ้
เธอบอกว่าเขาดราม่าเหรอ
ไอ้ตัวเหม็นของเขาลงมา
เธอบอกว่าที่เขาทำแบบนี้
เธอจะหาเรื่องทะเลาะทำไมเธอลงมา
เธอบอกว่าเขาหาเรื่องเธอทั้งที่เธอเป็นคนทำก่อนอะนะ
โอเคงั้นเขาผิดเองเขาขอโทษ โอเคไหม
โอเค
ทำโทษก่อน
ทำเพื่ออะไร ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
กด ทำโทษด้วยการเอาปืนจ่อ
ปัญญาอ่อนจังเลย
เอากำลังจะถ่ายรูปไปว่าเรามือลงอะ
ถ้าเขาไม่กลัว
เขากำลังจะถ่ายรูป ไอตัวเหม็นนะกดใหม่เลยเขากำลังจะถ่ายรูป
มันถ่ายทำไม
มันน่ารัก
เธอเมื่อไหร่จะเลิกทำอะไรปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
มันขนาดนั้นเลยใช่ปะ
เขาชอบทำไปเรื่อยๆเลยชอบมากเลยทำตัวปัญญาอ่อนเขาชอบที่สุดดิปัญญาอ่อนได้มากกว่านี้ไหมที่รัก
ก็ปัญญาอ่อนได้เธอนั่นแหละปัญญาอ่อนได้เธอนั่นแหละไอเหม็น
เอ้าเขาก็นึกว่าเขาได้อ๋อแต่เขาน่าจะได้มิกมาแหละ เธอก็สืบทอดต่อเขาแล้วกัน
เนี่ยเมื่อคืนที่รักจุ๊บเขาแบบนี้เลยรู้ปะ รู้ไหมตัวเหม็นเมื่อคืนเธอจุ๊บเขาแบบเนี้ย
ไม่ใช่
ใช่
อืมไม่
มีคลิปปะฟังปะ
มีเหรอ
เออ
ไหนอะอะขอฟังหน่อย
ก็ อ่ะไม่มีไม่มีเราเล่น ไอตัวเหม็น ไอตัว
ก็เพราะว่าเธอโกหกไงเธอก็เลยไม่มี
ไอตัวอ่านั่น ไอตัวเหม็นของเขาอืมอ่ะ
ก็เพราะมันไม่มีไง เธอก็เลยไม่มีคลิปเสียง
อืมพรุ่งนี้เขามากินเหล้านะ
อะไร
ล้อเล่นล้อเล่นเอ้ย
อะไร
ก็แค่แบบลองของเหมือนที่เธอของไงว่าเธอจะว่ายังไงก็อยากรู้
เขาไม่ได้ว่าอะไรเธอจะไปก็ไป
ไอ้ตัวเหม็นเขาขอไปไป ไอ้ตัวเหม็นเดี๋ยวเขาไปเก็บรถแล้วเราไปด้วยกันโอเคไหมเจอกันแลนแดง
ไปไหน
พาเขาเขาจะไปแต่งตัวใหม่ให้เหมือนไอ้ตัวเหม็น เขาอยากเหม็นเหมือนเธอ ไอ้ตัวเหม็นเอ๊ะไอ้คนไม่อาบน้ำของเขาน่ารักที่สุดในโลกนี้อื้อ
น่าเบื่อว่ะ
ฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเจอ สายตาเธอมันทำให้ใจไม่ดี เธออย่ามองมา